Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยี Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถปรับลดราคาแล้วค่ะ กับ BMW หกสามศูนย์ i Gran Turismo M-Sport LCI จี สามสิบสอง คันนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าราคาออกห้างเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะคะ แล้วราคาเดิมที่เราตั้งเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ลดราคาพิเศษไปเลย หกหมื่น บาท เหลือเพียง สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันคันนี้กันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าตัวท็อปออปชันเต็มเป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ กระจังหน้าสี Metallic นะคะ ก็คือเป็นสีแบบเทาแล้วก็เสริมโครเมียมมาด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม นะคะ เขาก็จะตรงกับปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี Anniversary ของทาง BMW ก็จะได้เป็นตัวโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นโลโก้ที่แบบ rare มากๆนะคะ แล้วสีนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะ ออกห้างมายังไงเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าแบบสีเทานกพิราบนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ change แล้วนะคะ เป็นตัว แอล ซี ไอ พร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นลาย Double Spoke นะคะ พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกน้ำเงิน สวยมากๆเลยลวดลายแบบดูเท่เข้ากับตัวรถมากๆค่ะ และด้านข้างของเขาเนี่ยก็กระจกมองข้างค่ะ มีระบบ blind spot มาให้ด้วย เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารเบาะหุ้มด้วยหนังโทนสีน้ำตาล สีแบบเรียบหรูนะคะ เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Memory Seat สองตำแหน่งค่ะ เครื่องเสียงตัวท็อป Harman Kardon นะคะพวงมาลัย M Paddle Shift หลังพวงมาลัย ระบบ Adaptive Cruise Control ชุดมาตรวัดเนี่ยก็เป็นชุดมาตรวัดแบบดิจิตอลเลยนะคะ สามารถดูการขับขี่ฟังก์ชันทุกอย่างผ่านชุดมาตรวัดได้เลยค่ะ ระบบ Head Up Display หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะกับระบบ Touch Screen นะคะ ในส่วนของแอร์ปรับแยกได้อิสระซ้ายขวาเลยค่ะ แล้วตัว แอล ซี ไอ เนี่ยหน้าจอของเขาจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด speed นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ด้วยกัน สาม โหมด Eco Pro โหมด Comfort แล้วก็โหมด Sport ค่ะ จอย iDrive นะคะ มีมาให้ตรงคอนโซลกลางค่ะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ยังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ออปชั่นเต็มเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่ากว้างขวางเลยค่ะ นั่งสบายมากๆนะคะ เพราะว่าตัว จี ที เนี่ยเขาจะค่อนข้างทำภายในมาใหญ่แล้วก็กว้าง พื้นที่ headroom ด้านบนเนี่ยจะเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ ภายในนั่งไปไม่อึดอัดอย่างแน่นอนค่ะ ถึงเขาจะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตคูเป้ก็ตามนะคะ ใครสนใจคันนี้เรียกได้ว่าราคาดีมากๆ ขายเพียง สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยด้านหลังคันนี้เนี่ยดีไซน์แบบทรง slope ท้ายรถเนี่ยดีไซน์มาแนวสปอร์ตมากๆเลย แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นสปอยเลอร์หลัง สามารถสั่งเปิดปิดจากในรถได้นะคะ หรือว่าทำความเร็วที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สปอยเลอร์เขาจะทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้คือดูเท่ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาสวยเลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากใหญ่มาก ของเยอะแค่ไหนก็สามารถจุได้นะคะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญเลยเบาะทั้งสองฝั่งเนี่ยรถสวยสภาพดีมาก ๆ ใช้งานมาน้อยราคาถูกราคาดีนะคะ ที่สำคัญเลยโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้รับประกันเขียนลงในสัญญาให้ชัดเจนเลยค่ะ รถสวยคุณภาพ ห้า ดาวแน่นอนค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบค่ะ เครื่องยนต์ Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าเลยค่ะ ยังมาพร้อมกับ บี เอส ไอ และ warranty ซ่อมศูนย์นะคะ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานยาวๆ คุ้มๆ เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์